อ้าวขอสวัสดี น้องๆหลานๆและสมาชิกทุกท่าน และเพื่อนๆมันก็คงจะรวมกันหมดแหละ อ่า ก็วันนี้จะมา ตอบข้อข้องใจของท่านสมาชิกเรื่องแบบเรือครับ นะครับ ก็ เป็นความรู้สึกภูมิใจครับ ที่ได้เขียนที่ได้ขอที่ได้เสียสละเวลาถามมานะครับเรื่องแบบเรือ อ่าของคุณน่า รีมิงเรืออะไรเนี่ยผมอ่านภาษาอังกฤษมันมันมันกระท่อนกระแท่น ครับเอาไม่จำเป็นเรื่องชื่อ เอาเป็นว่า ท่านเขียนมาว่าอย่างนี้ไอ้ตรงนั้นวางตรงนี้เท่านั้น ตรงนี้เท่าอันนี้เหมือนตรงนี้นั้นโทษนะครับ แต่ท่านเขียนผิดเป็นครัวแต่ว่าก็ เดาเอาว่าเป็นอ่านะครับ บอกความยาวกระดูกงูแล้วระยะห่างกงหรือความสูงของหัวเท่าไหร่ท้ายควรถ้า ท้ายควรเท่าไหร่เข้าใจง่ายกว่า อ่าก็อ่านแล้วก็พอจะเข้าใจอะครับพอจะเข้าใจ คืออย่างนี้นะครับท่าน อ่าอย่างนี้นะครับท่าน การที่ผม อธิบายและ มาสอนเรียกว่าไม่คำว่าไม่ใช่ว่าก็สอนเสียงมามาแนะนำว่าเรื่องเรื่องการเขียนแบบเรือเอานะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกนิดนึง อ้าวโอเค นะครับ คืออย่างนี้ ไอ้เรื่องความ ท่านจะให้ผมบอกว่าไอ้ตรงนั้นมันฟ้างเท่านั้นยาวตรงนี้ตรงนี้ยาวเท่านั้น ความหมายของผมที่อธิบายเรื่องแบบคืออย่างนี้ เพียงแต่บอกเรื่องของความว่าเส้นจากไอ้ตัวนั้นโยงเข้ามาหาเส้นตัวนี้มันคือมันคืออะไรนะครับอ่ามันคืออะไร อืม เช่นอ่าเช่นว่า อ่าเช่นว่าอย่างนี้ ผมอธิบายคือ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 เราสอน คือเราแนะนำในการเขียนแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ เพื่อเพื่อว่าแปลให้มันรู้ว่าโครงสร้าง อ่าโครงสร้างของเรือเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่อง เส้นที่เราจะเขียนเนี่ยเพื่อจะไปสร้างเรือจริงๆนะครับผมจะไปสร้างเรือจริงๆก็คือหมายความว่าเราเขียนเส้นทุกสิ่งทุกอย่างเอานี้ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะมา หา มาทำ ไอ้กง อ่าเท่านั้นเองกงนี่นี่กงหัวนะครับ อันนี้อันนี้ตัวทุกอย่างเนี่ยเอามาทำกงนะฮะ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้ อ่าตัวท้ายนี่อ่าตัวท้ายนี่ อ่าตัวท้ายนี่ปั๊บมันระหว่างตัวสี่ตัวห้าอะไรมาก็เพื่อจะมาทำกงท้าย ไอ้คำว่าตรงท้ายแล้วก็หาหาสูตรหาหาหาสูตรตรงไหนว่าไอ้กงตัวเนี้ยมันโค้งยังไงมายังไงมาถึงตรงนี้แต่ท่านนี้ท่านนี้นี่ท่านบอกว่าไม่แต่ท่านบอกว่าให้ ให้บอกความฟ้างความยาวเท่านั้นตรงนั้นเท่านั้นพอมันไม่ใช่นะครับอ่ามันไม่ใช่นะครับตรงนั้นสมมุตินะตัวนี้ลำเรือลำเนี้ยความยาวเนี่ยผมบอกไปแล้วไงกระดูกงูอ่ากระดูกงูแปดอ่าแปดนิ้วนะกว้างแปดนิ้วหนาอ่าหนาแปดนิ้วอ่ากว้างสิบสิบนิ้วอ่ายาวสิบสองเมตร ท่านี้ท่านี้ยาวสิบสองเมตรผมผมระบุได้สิครับผมระบุได้เพราะลำนี้มัน มันเป็นเรือยาวที่เรากำหนดไว้แล้วไงเรากำหนดไว้แล้ว หนึ่งเมตรสองเมตรเมตรเท่ากับสิบห้าเมตร ครึ่งสับสิบหกเกือบสิบหกเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เราความยาวเรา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 กำหนดไว้แล้วอันนี้จะบอกได้บอกได้ แต่บางอย่างบางลำเรือเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปบอกได้ไงฮะเข้าใจไหมครับมันเป็นเป็นภาพรวมๆมันเป็นภาพรวมๆเช่นว่า อ่าเช่นว่าอย่างนี้อ่า นะ อ่าเช่นว่า เราสร้างเรือมาลำหนึ่ง นะเอาสร้างสมมติเรือเรืออย่างเงี้ยเรามาสร้างมาลำหนึ่ง นี่อธิบายให้ฟังอ่าคร่าวๆง่ายๆนะ เราสร้างเรือมาลำหนึ่ง ไอ้เรือลำเนี้ย ความยาวของมันอยู่แล้วพิกัดอยู่แล้วยี่สิบอ่า อ่ายี่สิบเมตรสิบวาอ่าอ่า ยี่สิบเมตร อ่า นะครับ นะยี่สิบเมตรนะยี่สิบเมตรเรือยาวก็เท่ากับสิบวานะเรือเท่ากับสิบวา ทีนี้ เราไปบันเราไปบอกไปบอกอย่างนี้ ว่านี่นะความยาวของกระดูกงูต้องเท่านี้เท่านี้นะแต่ทีนี้มันไม่ใช่นะฮะ บางทีโขนเนี่ยนะโขน บางทีโขน ท่านไปวางไว้ตรงนี้ สูงขนาดนี้ ถ้าเราวางไว้ตรงนี้ขนาดนี้ปุ๊บนะฮะไอ้ โขนเส้นนี้มันก็ต้องขยับเข้ามาปั๊บ ขยับเข้ามานี่เนี่ยอ้าวกระดูกงูไม่ไม่ ที่เราบอกไว้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะไม่ไม่ใช่เป็นความยาวของตรงนั้นแล้วนะอืม เพราะนั้นไอ้ไอ้ตัวอ้าวอย่างเนี้ยกระดูกหางงูหางปลาปั๊บ นะหางปลาเราบอกมาอยู่ตรงนี้ปั๊บ อืม อ่า นะ อ้าวเนี่ยครับ <coughs> ท่านบอกให้บอกว่าให้ผมเนี่ยบอก อ่าเดี๋ยวดูเวลาดิ อ้าว บอก กระดูกงูอันเนี้ยยาวมาถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้ตั้งมาตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้ตั้งตรงนี้มาถึงตรงนี้เท่าไหร่ มันบอกไม่ได้ครับ เออมันบอกไม่ได้ ยกเว้นแต่ว่าท่านต้องทำในลักษณะที่บอกเลย อาจารย์ชวบ เขียนแบบเก้าวามาทีที่อ่า เก้าวามาที อ่าเรียกว่าตามมาตราส่วนเลยหนึ่งต่อเท่าไหร่ก็ว่านั่นผมจะบอกได้เลยว่าตรงนี้สูงเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้น อันนี้เป็นเป็นภาพรวม มันเป็นภาพรวมไม่สามารถที่จะไปบอกตรงว่าไอ้เส้นระยะตรงนั้นถึงตรงนี้เท่าไหร่ได้นะเพราะมันไม่มีอ่า ไอ้อ่าขีดจำกัดที่จะบอกนะครับว่าไอ้ควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะไอ้แล้วก็ทีนี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่า เรา เพียงแต่แนะนำ การสร้างโครงสร้างเขียนแบบเพื่อสร้างโครงสร้างเรือมาเท่านั้นเองว่าเส้นนี้ต้องอยู่ตรงนั้นเส้นนี้ต้องไปอย่างนั้นเส้นนี้ต้องไปเชื่อมโยงไอ้เส้นนั้นมันถึงจะเป็นตัวกงมาได้นะครับ พอเข้าใจนะครับพอเข้าใจนะเออเอาเอาเอาอันนี้อันนี้ก็อธิบายแค่นี้ก่อนนะอธิบายแค่นี้หวังว่าพอจะเข้าใจนะครับมีอะไรถามมาเลยครับไม่ว่าทุกท่านครับท่านเรื่องเรือเรือไม่ว่าจะเป็นเรือไม้เรือเป็นผมตอบได้หมดเลยครับว่าเรือลำนี้เราใช้เรือไม้เท่าไหร่ยาวเท่าไหร่กว้างอะไรผมจะบอกได้หมดเลยนะครับบอกได้หมดเลยรับรองแต่ต้องเขียนแบบนะครับผมขอบพระคุณมากครับงวดหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ